สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมากินตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง โรยเม็ดกระถินมาแล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ กุ้งแล้วก็อัน แซลมอนแซลมอนพันปีพี่น้อง มากินไม่มีพัง กินก็ผักอันเก่าเลย ผักน้ำแข็ง ผักน้ำเขาเอิ่ม กุ้ง ฟาดบึ้มก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ก็อยากกินเขาเลย แบบท้องค่ะค่ะ แซลมอนตองตอน ฟาดบึ้ม อืม อืม อย่างมันออกมาบ่เหรอเฮ้ยอย่างพี่น้องผู้ใดหัว นี่มือเข้าบ่ายมันก็จะเป็นป๊อปแปะป๊อปแปะเออมันขาวๆ มันใสๆมันอ่ะ นี่ก็เจี๊ยบสวยไปได้หลวง อืม จ้ะ อืม <laughs> พี่พี่น้องเขาให้กิน ไม่เริ่มออก แล้วมันก็ขึ้นมาอืมเครื่องเขาละ แล้วเริ่มพอดีคือใบหลุนอ้อๆ ฟันได้เลยก็พี่น้องมาขึ้น อืม ลูกชิ้นปลาทอดอืม คือโป๊ะมาพี่น้อง ฝันฝันว่าตำรวจจับ อืม พากันไปเที่ยว ตำรวจเขามาหาจับ มันก็ถึกถึกเบิดเลย ทั้งพ่อทั้งหมู่พวกแม่ ก็ถึก อะไรก็ถึกถึกมาทุกคนหมู่ซุ่มไปมันก็ถึกถึกหลายคนพี่น้องคนก็หลายหลายเต็มถนนแล้วตำรวจเขาก็ลงจับ ก็ถึกจับนั่นละ เลยตื่น <laughs> แล้วบอกสู่ฟังค่ะถือเลขเออนั่นแหละ ที่ไปแล้วพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหมดสุขุสุขคนค่ะขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วถ้าพี่น้องเพชรแห้งเขากับท่านในกินแสบท้องแท้ ที่อยากนะก็เลยฝากเฮ็ดคลิป